รีวิวครับ แอล สามสิบหก นะครับผมตัวนี้ก็เป็นชุดเทอร์โบยกคันเร่งหอนนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทอร์โบใหม่นะครับผม ใหม่แบบใหม่มือหนึ่งนะครับผมก็ลูกค้า อยากได้ของใหม่ครับ ก็เป็นใหม่แท้ครับผมก็สำหรับลูกค้าที่สนใจเป็นโบใหม่ครับโบใหม่ก็คือโบยังไม่ผ่านการใช้งานยังไม่ผ่านไอเสียนะครับผม แต่ถ้าเป็นแบบที่ผมขายทั่วไปโบก็จะเป็น โบมือสองนะครับผมมือสองแล้วก็บิวให้ใหม่มีประกันทุกลูกครับผม ก็แล้วแต่คนชอบบางคนชอบใหม่บางคนชอบเก่า ครับก็แล้วแต่ครับ นี่นะครับผม แอล สามสิบหก แต่ลูกค้าได้เพิ่มเป็นแบบว่ารายการกองเปียกด้วยนะครับ นี่แล้วก็จะมีเสาด้วยเสาตรงนี้ลูกค้าก็ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้บางคนชอบเตี้ยก็จะใส่แบบนี้บางคนชอบสูงก็จะใส่แบบเสาเพิ่มความสูง ครับ นี่ แนะนำลูกค้าก่อนเรื่องกล่องคร่าวๆนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงดูครับว่าคันนี้จะหอนดังแรงไหม เสียงเทอร์โบก็จะออกแนวนี้นะครับผม ครับเห็นไหมขนาดเดินเบาท่อยังสั่นเลยขนาดเป็นคอเหล็กนะเนี่ย ไหมที่ผมไม่ทำเป็นคอเหล็กก็เพราะว่าความแข็งแรงตรงนี้มันอาจจะสู้เหล็กไม่ได้นะครับผม ครับ เลยต้องทำเป็นเหล็กดีกว่าครับจบระยะยาว ครับก็รถไถบางคันโอ้โหสั่นอย่างแรงนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับผม ก็เสียงประมาณนี้เดินเบาก่อนแล้วอุ่นเครื่องเดี๋ยวเรา ทำทุกอย่างให้ใหม่นะครับผมก็พร้อมไปลองให้ลูกค้าด้วยนะครับผม รีวิวครับผม เดี๋ยวเรามารีวิว เสียงคร่าวๆให้ผู้ชมได้ฟังก่อนนะครับผมเพื่อตัดสินใจครับ แอล สามสิบหก ชุดเทอร์โบยกคันเร่งดังเสียงก็ประมาณนี้นะครับ ตัดสินใจกันเอา มันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับผมก็ธรรมดาครับผมอันนี้ก็เป็นชุดเทอร์โบเดียวกันกับอ่าที่เราไปลองรีวิวนาน้ำดูเดี๋ยวก็จะมีดราม่ามาอีกว่าโอ้โหไถแห้งไถแห้งยังไงก็วิ่งได้สิเกียร์สาม อันนี้คนที่ไม่เคยติดตามช่างบิ๊กนะครับผม ก็อยากให้ไปดูที่ไถน้ำให้ดูนะครับสามยังสบายสบายเลยครับผม นับภาษาอะไรอ่าดินแบบนี้ครับครับบอกแล้วว่าช่างมาเองถ้าไม่แรงให้มันรู้กันไปนะครับ แล้วก็คร่าวๆครับผมแบบว่าอุ่นเครื่องให้เครื่องร้อนน้ำมันเครื่องร้อนครับเราจะได้เห็นจุดรั่วซึมต่างๆว่าร้อนจุดไหนน้ำมันออกจุดไหนเราก็จะได้แก้ให้ลูกค้านะครับผม ฝุ่นอย่างนี้ครับกองเปียกเอาอยู่ครับ แม้เราใส่กองสูงก็ดีอย่างนี้ครับผม คอกองที่สูงๆอ่ะดีก็คือ ฝุ่นจะไม่เข้านะครับผมแต่ถ้าเป็นกองรุ่นเก่าๆที่ผมเคยทำแต่ก่อนทางบริษัทไม่ได้แถมเสามาให้ ก็อาจจะต่ำไปหน่อยครับ เราลองมองดูมุมฝุ่นนะครับ เห็นไหมฝุ่นมันจะอยู่บริเวณนี้อ่ากองตรงนี้ ครับ แต่คอกองที่เป็นคอด้านบนเป็นชุดใบพัดเราจะสูงกว่า อัดสามโชว์เลยครับผมดินแห้งสบายสบายครับดินเบาครับวันนี้ ดินเบา เซอร์โซเฟอร์ลงมาหัวขาวนะครับผม อ่าลองแบบสองไฮแบบปกติปกติหน่อย แรงนะครับผมไม่ว่าจะที่ไหนดู เราก็แรงกันหมดนะครับผมเป็นช่วงเดือน มีนาคมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นฤดูแล้งครับก็ พายุ พายุเข้ามาก็มาไม่ถึงนะครับสงสัยมาไม่ถึง เป็นยังไงครับผม ตัวเล็กแต่กำลังมหาศาลนะครับผม แรงเกินตัวนะครับผม กับสเต็ปนี้ครับ ถ้าเพิ่มเวท อีกหน่อยก็น่าจะโอเคนะตัวเล็กๆเนี่ย เห็นไหมที่ที่กองเดิมตันก็เพราะว่าบริเวณล้อหน้าครับผมมันจะมีฝุ่นไป อยู่ตรงบริเวณกระจังหน้าเรานะแล้วถ้าเป็นกองเดิมเห็นไหมที่ผมบอกว่าต้องมีสักสองลูกครับไว้เปลี่ยนสำรอง ครับ แต่ถ้าทำอย่างนี้ครับผมไม่รถก็คนละครับตายก่อน อือหือ โอ้ เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องกำลังไม่ต้อง ห่วงครับผมแรงแน่นอนครับผมแรงเกินตัวรถอยู่แล้วกำลัง แต่ถ้าเราใช้ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับผมเอาไว้ใช้ตอนที่ยามคับขัน หรือตอนหนีลมหรือตอนอ่าแบบว่างานเหมาหน่อยนะ ก็จะมีหลอยเกียร์สามบ้างอ่าไถสามบ้างเสร็จเร็วๆหน่อย <coughs> โอ้ย คนรีวิวก็จะไม่รอดเหมือนกันครับผม <laughs> ฝุ่นอย่างเยอะเลย แต่ก็เพื่อลูกค้าครับผมรีวิวให้ชมกันครับผม ต้องลุยอยู่แล้วครับมาถึงขนาดนี้แล้ว <coughs> โอ้ย โอ้ย นะอีกไม่กี่รอบเดี๋ยวเราจะมา รีวิวห้องเครื่องและรีวิวเสียงตอนจอดเบิ้ลว่าเป็นยังไงครับ ตามที่แจ้งไปนะครับผมตระกูลสามสูบแบบผมจะไม่ให้หอนเร็วนะครับมันมีเหตุผลของมันครับถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ไม่ต้องสั่งครับ ถ้าลูกค้าชอบก็สั่งครับผมจะให้หอนเฉพาะตอนช่วงทำงาน แต่ที่ว่าเหตุผลแต่ละค่ายไม่เหมือนกันนะครับผมก็อยู่ที่ศรัทธาครับผมศรัทธาที่ไหนทำที่นั่นครับ ว่าลูกค้าบางคนครับอยากได้แต่แบบว่าให้หอนเร็วๆจอดเบิ้ลก็รอบพันสี่พันห้าหอน ถ้าเป็นตระกูลสามสูบผมไม่ค่อยทำให้นะครับ คนที่ทำเทอร์โบแบบมืออาชีพเขารู้อยู่แล้วครับว่าสามสูบมันจะเป็นยังไง สี่สูบกับสามสูบมันจะต่างกันนะครับผม เทอร์โบที่ดีครับผม กินเยอะต้องคายออกเยอะครับผมถ้ากินเยอะคายออกไม่ทันมันก็ร้อนนะครับเครื่อง อันนี้นะครับผมรีวิวเสียงรีวิวห้องเครื่องให้ชมนะครับ ครับหลังจากที่เราลองรถเสร็จครับ ดู ฝุ่นครับผมนี่ก็เป็นเบอร์โทรนะครับผม ถ้าโทรติดแล้วไม่มีคนรับก็ติดต่อทาง Facebook นะครับ Facebook ผมนี่ครับ Facebook อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผมเป็นเพจนะครับเป็นเพจเดียวอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผมร้านเราอยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ติดตั้งไร้ทั่วไทยนะครับก็เสร็จจากนี้ก็จะไปร้อยเอ็ดไปกาฬสินธุ์ก็อย่างที่แจ้งไป แล้วก็จะยิงยาวขึ้นเหนือ ยิงยาวขึ้นเหนือครับอีกหลายคันเลยรอบนี้ครับก็จะออกช่วงประมาณทุกรอบสิ้นเดือนนะครับผม
แม่นไปลง มันรบกวน ไฟมาแล้วก็ค่อยค่อยลงทีละอย่างทีละอย่างมันงานมัน
ครับกรองครับ งานสวยๆครับผมฝุ่นเกาะครับผมรุ่นฝุ่นเกาะรุ่นรุ่นฝุ่นเกาะ รีวิวให้ชมกันนะครับผม ก็บอกแล้วว่าแรงเกินตัวแน่นอนครับสำหรับตัวนี้เจ็บแต่จบครับรอบเดียว เสียงไม่ดังมากนะครับผมเสียงกำลังน่าฟังครับผมแล้วก็หอนถ้าเป็นโบเล็กมันก็ชอบแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะครับผมก็แล้วจะแต่จะตัดสินใจ โอ้โหเสียงหอนดังๆเลยนะครับผม เห็นไหมขนาดรถเดิมๆยังสั่นเลยครับแต่ถ้าพอรอบเครื่องถึงเอาลองลองเหยียบรอบเครื่องให้ทอยฟัง เป็นยังไงครับผมเสียงจุใจครับผม ดังขี้ไหลครับ ก็ส่งงานลูกค้าครับผมที่อำเภอสำโรงทาบนะครับสุรินทร์นะครับ โอเคครับผมส่งงานลูกค้าวันนี้ก็ขอบคุณครับผม